สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นปิดใจนะคะ โดยที่เอ่อเป็น random เนาะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ก็ไม่อยากให้ไปซีเรียสกันเนาะดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันหน่อยว่าพลังงานใช่ของคุณไหมเนาะเอ่อลัคนาราศีที่ขึ้นมานะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ รองลงมาจะเป็นชาวธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ ที่โดดเด่นมากๆ และมีชาววันอังคารนะคะ มีชาวราศีพิจิกนะคะ มีชาวกุมนะคะที่ที่ที่ขึ้นมาดูโดดเด่น ชาวธนูนะคะ วันพฤหัสแล้วก็ราศีมีนนะคะ อันนี้คือลัคนาราศีที่โดดเด่นมากๆนะ ความสัมพันธ์ในวันนี้ที่ไพ่ขึ้นมานะคะออมมองเห็นนะ เคสที่โดดเด่น มากๆเลยจะเป็นหนึ่งมีเรื่องงานหรือบุคคลเข้ามาแทรกแซงนะคะ เป็นเรื่องงานเรื่องบุคคลเข้ามาแทรกแซงหรือว่าจะเป็นในลักษณะที่เอ่อเรื่องเซ็กส์เป็นปัญหาเป็นประเด็นก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ที่โดดเด่นนะ แล้วก็ดูจากพลังงานอะความสัมพันธ์นี้ยังไม่ดูยังไม่ได้จริงจังอะไรกันมากเลยอะนะคะเอ่อคุยเล่นคุยหมาหยอกไก่ คุยเรื่องงานคุยเรื่องเรียนนะคะเอ่อหรือว่าเรื่องลามกสิบแปดบวกก็ได้อะไรอย่างนี้นะ ดูยังไม่ได้มีอะไรจริงจังนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไรจริงจังขึ้นมามันคือเรื่องอะไรได้บ้าง เช่นเอ่อเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์นะคะ เรื่องของการที่พวกคุณเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกันที่ดูจะเออดูเหนียวแน่นหน่อยอะไรเงี้ย <clears throat> ความจริงจังอะนะ แล้วก็เอามองเห็นน่าจะนะคะ มีหนึ่งคนไม่คุณก็เขาอยากจริงจังนะคะ แต่ความสัมพันธ์อะมันดูไม่ได้ไปถึงไหนเนาะนะคะ อันนี้คือเคสที่โดดเด่นมากๆนะคะ <clears throat> อ่ะลองเช็คดูก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานหลักณตรงนี้มันตรงไหมนะคะ keyword สำคัญสำคัญเนาะนะคะเอ่อแล้วก็โดดเด่นเคสที่แบบไปสืบไปส่องไปรู้ไปเห็นไปโป๊ะแตกอะไรมาบางอย่างด้วยนะนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของการโป๊ะแตกก็จะเป็นเรื่องแบบโอ๊ยหัวร้อนปี๊ดแตกเอาแต่ใจอะไรเกิดขึ้นบางอย่างนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลย ถ้าเกิดครึ่งครึ่งกลางๆก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะ มันไม่ค่อยใช่ก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณจะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะคะ เอาล่ะก่อนไปเข้าคำทำนายเพิ่มเติมขออนุญาตนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะเอ่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะมีการจุดเทียนณเมตตา ซึ่งโดดเด่นมากๆเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ผู้คนรักใคร่ผู้ใหญ่เมตตาเทวดาเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยนะ เสริมเสน่ห์เอ่อล้วนๆเลยนะคะ แต่ว่าสายพุทธคุณสายขาวแบบนี้นะคะ ข้อห้ามคือจะห้ามด่าบุพการีของตัวเราและผู้อื่นนะคะ พลังงานของเทียนจะอยู่ได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบห้า วันและไม่เกินเดือน เพราะฉะนั้นในช่วงที่จุดเทียนไปของงดเว้นนิดนึงนะคะ จะเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการส่งเสริมเป็นการช่วยกันนะคะ และสายขาวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานพุทธคุณนะคะ ผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนกันทุกคนนะคะ เพราะจะอิงกับบุญกรรมของตัวเรา ถ้าใครสนใจจุดนะคะ สามารถขอรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะสำหรับคนที่จุดไปแล้วเห็นผลเปรี้ยงปร้างมีหลายคนหลายเคสมากๆนะคะ แล้วก็บ้านแดงแอปแดงนะคะ สามารถกดดูใต้คลิปนี้ได้เนาะก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ รวมไปถึงการจองคิวดูดวงและอื่นๆของออมด้วยนะคะ ส่วนบ้านดำตอตอนะคะ สนใจจุดเทียนหรืออยากดูดวงอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาหลังบ้านได้เลยนะคะ <coughs> โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ ออมขออนุญาตอ่านเป็นเคสเคสไปนะคะ มันมีเคสหนึ่งที่ออมเห็นว่ามันอาจจะเป็นประเด็นได้ ก็คือมีคนต้องการเรื่อง สิบแปด บวก แต่ไม่ยอม อ่านะ ออมมองเห็นนะบางทีการตั้งป้อมการตั้งแง่ การไม่อยากใจร้อนนะคะ เช่น คนใดคนหนึ่งในที่นี้อยากมีเซ็กอยากมี สิบแปด บวก แต่อีกคนนึงไม่เอารำคาญไม่ชอบหงุดหงิดหรือว่าไม่ไม่ไม่อยากให้รีบร้อนไม่อยากให้ใจร้อนนะก็เป็นเหตุทำให้แบบมีความเขาเรียกว่าอะไรหมางเมินได้เหมือนกันนะคะสำหรับเคสเอ่อคนหนึ่งอยากมีเซ็กอีกคนหนึ่งไม่อยากมีนะคะ <coughs> เป็นเรื่องเซ็กสิบแปดบวก หรือว่าบางคนไม่ชอบเรื่องลามกทะลึ่ง แต่อีกคนนึงชอบเหลือเกินเงี้ยเออชอบหยอดเรื่องลามกทะลึ่งตึงตังแต่ไม่เอาไม่ยอมอะไรเงี้ยก็ทำให้เป็นประเด็นปัญหาได้เช่นกันนะคะสำหรับในเคสนั้นนะออมว่าเอ่อบล็อกปิดกั้นปิดใจในเคสที่เป็นเรื่องเซ็กปัญหาสิบแปดบวกทั้งหลายเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันก็แค่มีการตีตัวออกห่างกันเนาะนะคะ อาจจะมีการตีตัวออกห่างกัน แต่ว่าเป็นไปได้ไหมว่าพวกคุณนั้นอาจจะยังข้องเกี่ยวกันเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ สังคมสิ่งแวดล้อมเดียวกัน หรือถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรร่วมกันเลย ก็จะค่อนข้างตีตัวออกห่างนะคะ พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเคสที่เอ่อมีเรื่องอะไรเข้ามาแทรกแซงนะคะ เช่น มีเรื่องการงานใหม่ ๆ เข้ามาแทรกแซงนะคะ มีเรื่องคนคุยใหม่ ๆ เข้ามาแทรกแซงนะคะ มันก็เลยจะเกิดเป็นปรากฏการณ์แบบหงุดหงิดฉุนเฉียวเกิดความหึงหวง ปึ้งปั้งอะไรเงี้ยไม่ว่าจะไปโป๊ะแตกมาหรือไม่โป๊ะก็ตามอะไรเงี้ยนะเออมันก็เลยทำให้เกิดเป็นประเด็นไงเรื่องเอาแต่งานหาแต่เงิน หรือมีใครเข้ามาแทรกเข้ามาแซงตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดูทรงแบบมันก็เลยมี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 ปัญหากันนะไฟกันเถียงกันหรือว่าไม่ชอบใจอะไรกันเงี้ยนะคะเนาะแต่ว่าเคสลักษณะนั้นน่ะลักษณะเนี้ยที่เราพูดถึงนี่เนี่ยแต่ออมก็มองเห็นนะ มันก็ดูอาจจะยังแบบมีความข้องเกี่ยวกันอยู่ก็ได้ไงเช่นพวกคุณยังต้องร่วมงานร่วมเรียนหรือมีการเงินอะไรร่วมกันหรือเปล่าผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่าอะไรอยู่ดีอะนะคะเนาะเพียงแต่มันก็เกิดการตั้งป้อมตั้งแง่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่เป็นการบล็อกปิดกั้นในในเชิงโซเชียลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะแบบอ๋อเป็นการแบบขีดเส้น ขีดกำแพงแบบปิดใจอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ ที่มีต่อกันนะนะอืมเนี่ยคือเคสที่ออมมองเห็นนะนะคะเราก็อาจจะยังมีการแบบจับผิดจับตามองอะไรกันอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ เออ ทีนี้ถามว่าทิศทางแนวโน้มมันน่าจะเป็นในลักษณะไหนได้บ้าง ออมมองเห็นมันยังมีสองส่วน ส่วนแรกคือ move on ไม่เอาแล้วตีตัวออกห่างนะคะ บล็อกปิดกั้นเลยแบบขีดเส้นเลยนะคะ แต่แต่กับอีกเคสหนึ่งคือจำเป็นต้องอยู่ด้วยเรื่องจำเป็นสำคัญอะไรบางอย่างนะคะ แต่อาจจะมีโมเมนต์แบบเอ้ย จะเอายังไงแบบ จะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นจับผิดกันอะไรเงี้ยคือจะยังมีนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูไพ่เพิ่มสักหน่อยเนาะ อืม อ่ะขอดูนิดนึงนะคะ บล็อกปิดกั้นธาตุลมนะคะ เขารอให้ความสัมพันธ์นี้ได้ปลดบล็อกนะคะ แล้วก็กลับมาหากันไหมค่ะ เขารอให้ความสัมพันธ์นี้ได้ปลดบล็อกกลับมาหากันหรือเปล่านะคะ มีไพ่ชาวธนูนะคะ เขารอได้ปลดบล็อกกลับมาหากันหรือเปล่า ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ค่อนข้างชัด ไม่เป็นไรก็ได้ฉันอยู่ของฉันได้นะคะ เออ ออกแนวพลังงานของเขานะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องปลดบล็อกมาหากันก็ได้ ไม่เป็นไร ฉันอยู่ของฉันได้ เออ เป็นคำนี้นะ ไม่เป็นไร ฉันอยู่ของฉันได้ แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงนะ ก็คิดถึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเยียวยาตัวเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็อยู่ของฉันได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยตัวเองได้ดีก็ได้นะคะ งั้นถามแบบนี้ แล้วมันมีโอกาสบ้างไหมล่ะที่เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาลมก่อนค่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุลมโอกาสที่เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณ มีไพ่ชาวพฤษภนะคะ โอกาสที่เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณ คือถ้าเกิดพวกคุณน่ะไม่ได้ไปไหนอะไรไกลกันเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมาหากันไง คือเนี่ยอาจจะเป็นนะด้วยความที่แบบองค์กรร่วมกันนะคะเอ่อมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นสนิทกัน เดี๋ยวก็ต้องมีมา เออ มันก็จะต้องมีข้อความมาอะไรอยู่ดี อันนี้คือกรณีถ้าพวกคุณอ่ะข้องเกี่ยวกันนะ เอามาว่ายังไงยังไงมันก็ต้องนะคะ มันก็ต้องแบบ มันก็ต้องปฏิสัมพันธ์กันต่อ เออ เอาอย่างนี้แหละนะ เออ เขาก็จำเป็นต้องพูดคุยกับคุณเรื่องงานก็ว่าไป หรือว่าทักทาย เอ่อ หรือไม่อย่างนั้นนะ มันเป็นลักษณะที่ยังเห็นข่าวสารกันก็ได้นะคะ คือเขาอาจจะแบบ คุณอาจจะยังต้องเห็นข่าวสารของเขาอะมันไม่ใช่เป็นการกลับมาเป็นตัวเป็นๆอย่างเงี้ย แต่ว่ายังเห็นข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ หรือเขาจำเป็นต้องปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ ต้องคุยต้องอะไรเรื่องงานเรื่องการเรื่องอนาคตที่ยังต้องไปต่อร่วมกันอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ทีนี้ในเคสที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ โอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณ มันก็มีเหมือนกันนะ แปดไม้เท้า อาจจะเป็นเพียงแค่ข้อความก็ได้นะ อืม อาจจะเป็นเพียงแค่ข้อความคือสมมุติ เอ๊ะ รอนานแล้ว ชาวธาตุลมหายไปเลยแฮะ ก็อาจจะแบบ เอ่อมีการทักมาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าจะปลดบล็อกมาหากันไหมคือเขาไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเขาก็อยู่เขาได้ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าโอกาสที่เขาจะกลับมาเป็นไปได้เหมือนกันนะเป็นข้อความเป็นอะไรอาจจะคิดถึงหรือเปล่าอาจจะเห็นคุณเงียบหายไปนานหรือเปล่านะคะอ่านะคะอาจจะแบบเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยทำอะไรบางอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้เนาะแล้วเขารอให้ชาวธาตุลมเป็นฝ่ายกลับไปหาเขาไหมคะบล็อกปิดกั้นปิดใจเขารอให้ลมเป็นฝ่ายกลับไปหาเขาไหมเขารอให้ลมเป็นฝ่ายกลับไปหาเขาไหมมีไพ่กรกฎนะคะมีไพ่ธนูรอให้ธาตุลมเป็นฝ่ายกลับไปไหมดูเขากลัวกลัวกล้ากล้าบางอย่างอ่ะก็เหมือนจะรอนะแต่เป็นการรอในลักษณะที่ก็เยียวยาตัวเองอยู่ในทีนะคะอืมเป็นการรอแบบคิดถึงไหมใช่คิดถึงนะก็รออยู่แต่ว่าฉันก็เยียวยาตัวเองไปด้วยแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ด้วยเนี่ยมีความไม่กล้าอะไรบางอย่างด้วยอ่ะอืมมีความไม่กล้าที่จะเอ่อให้คุณกลับไปอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าอาจจะเป็นลักษณะถ้าเขาสะดวกติดต่อมาคือเขาก็จะติดต่อมาเองแบบนี้ก็ได้เนาะจากไพ่อ่ะอืมเดี๋ยวดูนิดนึงแล้วเขากลัวอะไรคุณแล้วกันนะบล็อกปิดกั้นธาตุลมอ่าการที่ชาวธาตุลมจะกลับไปหาเขาว่าเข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 ากังวลระแวงหรือกลัวอะไรการที่ธาตุลมจะกลับไปหาเขาเขากลัวหรือกังวลระแวงอะไรคะโอ้ในบางเคสเป็นเรื่องอะไรบางอย่างเช่นสมมุตินะคะเขากลัวว่ากลับมาแล้วจะต้องมาดูแลคุณอย่างนี้ได้เนาะสมมติการเงินฝืดการเงินแบบเอ่อกลัวว่ายังไงอะกลัวว่าจะต้องมานั่งจ่ายเงินอะไรให้คุณอย่างนี้ก็ได้เนาะอันนี้เคสแรกก่อนนะเออถ้าเกิดชาวธาตุลมจะกลับไปหาเขาเขาอาจจะกลัวในเรื่องราวที่จะต้องมามานั่งดูแลอะไรก็ได้เนาะสมมตินะต้องมานั่งดูแลเลี้ยงดูปูเสือต้องมานั่งเปกันอะไรอย่างนี้ไหมนะคะอ่าหรือว่าเขากลัวว่ากลับมาแล้วชาวธาตุลมคุณจะแบบเออจะมาจุกจิกจะมาเยอะกับเขาไปคาดคั้นคาดหวังอะไรเขาไหมเพราะว่าเอาว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักในตอนนี้ก็ได้ไงนะคะเออยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักอะถ้าเกิดกลับมาแล้วจะแบบเฮ้ยมาจุกจิกจู้จี้คาดโทษคาดหวังหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเรื่องของของการเงินผลประโยชน์การจ่ายเงินการดูแลการเปย์หรืออะไรก็ได้นะอืมนะคะอาจจะกลัวกลัวคุณนะแต่คุณเป็นคนดุก็ได้สมมตินะเออคุณเป็นคนดุหรือเปล่าคุณเป็นคนเนี้ยบเฮียบเอ่อจุกจิกจู้จี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะอึดอัดถ้าเกิดว่าให้คุณกลับไปอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะเอาเอาที่เขาสะดวกก็ได้ไงเออสะดวกแล้วค่อยทักมาส่งข่าวมาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อืม หรือคุณไปจับผิดเขากลัวโดนจับผิดก็ได้นะเออกลัวโดนชาวธาตุลมจับผิด เออ งั้น อย่างนี้ทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไง เอ่อบล็อกปิดกั้นธาตุลมแล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง มีไพ่กรกฎนะคะ มีไพ่ชาวตุล คือถ้าเกิดพวกคุณมีเรื่องที่ข้องเกี่ยวกันนะคะมันก็จะยังต้องรักษากันไปแหละความรับผิดชอบที่มีร่วมกันที่มันถูกต้อง เอ่อทะเบียนสมทะเบียนสมรสใบสใบสัญญา เอ่อธุรกิจหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันมันจำเป็นต้องรักษากันไปออมเลยมองว่าก็เป็นไปได้ก็ก็ต้องคุยกันนะคะในทิศทางที่ที่มันจะต้องเป็นต้องดีลกัน นะก็รับผิดชอบกันไปนะคะรับผิดชอบในส่วนที่จำเป็นต้องปฏิสัมพันธ์กันไป แต่ทีนี้ถ้าในเคสที่พวกคุณไม่ได้มีอะไรข้องเกี่ยวกันเลย นะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ น่าจะยังมีน่าจะยังมีการกักกันอยู่ออมว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะยังยังมีการกลับมาพูดมาคุยมาปรึกษามากักกักกันไว้นะ อาจจะเป็นไปได้นะที่ทางแนวโน้มอาจจะยังมีการกักกักกันอยู่ คุยคุยกันบ้างแต่ถ้ามันไม่ถึงขั้นนั้นถ้ามันใจแข็งกันจริงๆนะอาจจะเป็นไปได้แค่มี safe zone กันมากๆแล้วก็ตั้งป้อมตั้งแง่ต่อกัน นะคะแล้วก็แค่แบบเป็นเป็นเมาส์มอยลับหลังนะอะชาวธาตุลมก็มักเมาส์มอยเรื่องเขาลับหลังให้เพื่อนฟังให้กลุ่มสังคมฟังเขาก็ไปเมาส์มอยธาตุลมลับหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าลักษณะแบบมีการเอาไปปรึกษาคนนั้นคนนี้คนโน้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเป็นพลังงานในเชิงนั้น นะคะอ่าหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าใจแข็งกันมากๆจริงๆสามสามเหรียญอาจจะหมายถึงแค่ว่าเฮ้ยมัน มันยังแบบถ้าไม่ใช่เรื่องเมาส์มอยมันคือการแบบไปถามไถ่อ่ะเออถามไถ่สารทุกข์สุขดิบจากคนนั้นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมหรือว่า เอ่อสามเหรียญอาจจะหมายถึงการที่เอ่อยังได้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 ฉิเขาเรียกว่า ได้พบเจอกันในในกลุ่มสังคมนะในโซเชียลหรอได้เห็นกันในกลุ่มก้อนอะไรบางอย่างนี้ก็ได้ในกลุ่มไลน์อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย นะคะที่ทางแนวโน้มนะอืม ให้เรามาดูข้อความบ้างนะคะ บล็อกปิดกั้นธาตุลมแล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างเนี่ย บล็อกปิดกั้นธาตุลม เขาอยากจะบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าคุณนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลยนะ แต่ถ้าจะให้กลับมาก็ไม่กล้าว่างั้นนะเขาบอกเขารอสัญญาณจากคุณอยู่เออรอสัญญาณว่าเอ๊ะ จะปลดบล็อกกันไหมอ่ะหรือจะมีการทักหาหรือเปล่าหรือจะอีอะอะไรบ้างไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ <laughs> เวลาคุณ เวลามีคนพูดถึงคุณอ่ะอย่างที่บอกอ่ะบางทีสังคมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมีการพูดคุยถามไถ่ซึ่งกันและกันเขาบอกเขาไม่ได้เมาส์นะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะอย่างงี้ก็ได้ไงเขาบอกว่าเวลาของเราไม่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเลยเนาะความสัมพันธ์เนี้ย เออเป็นสิ่งที่ดีก็จริงแต่แบบมาผิดที่ผิดเวลาอะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่าชีวิตเขามันไม่ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็นเลยอะเอออาจจะกลุ้มใจเรื่องปัญหาชีวิตอะไรของเขาอยู่หรือเปล่านะคะ อืม มันมันมันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยชีวิตเขาอะนะ เออ เขาบอกว่าขอบคุณขอบคุณที่ทำให้เขาได้เติบโตทางจิตวิญญาณค่ะอืม อ่าการการได้ที่เคยได้มีคุณเนี่ยมันทำให้เขาได้เติบโตทางจิตวิญญาณนะนะคะ อืมเดี๋ยวออมจะขยี้ตรงนี้ให้นิดนึงว่าคือเมื่อกี้ออมเปิดไพ่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเออที่ไพ่มันขึ้นประมาณว่า เออเหมือนรอแต่ก็แอบแอบกลัวระแวงใช่ไหมแล้วออมก็ขยี้ให้ไปแล้วว่าแต่เดี๋ยวออมดูตรงนี้นิดนึงว่าที่เขาบอกว่ารอสัญญาณจากคุณเนี่ยคือแบบเขารอแบบไหนลักษณะไหนอะไรยังไงนะคะเขารอสัญญาณจากชาวธาตุลมมันคือลักษณะไหนอะไรอย่างไร ก็เนี่ยแหละเรื่องบล็อกปิดกั้นเนี่ยแหละ รอสัญญาณจากคุณ เออในบางเคสเป็นการรอในลักษณะของเรื่องงานเนาะเนี่ยฉันกำลังรอนะเรื่อง ที่พวกคุณปฏิสัมพันธ์กันอะเจ้านายลูกน้อง ป๋าดันเจ๊ดัน นะคะหรือว่าการเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกก็ได้ที่มันจะต้องมา ปฏิสัมพันธ์กันเรื่องลูกเรื่องเต้าหรืออะไรหรือเปล่า หรือว่าท้องแล้วรอให้รับผิดชอบอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม หรือแค่รอสัญญาณในเชิงที่มันบล็อกกันเนี่ยแหละเออแล้วก็จะเอายังไงอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงอืมเนี่ยเรื่องลูกก็ได้อย่างที่บอกนะจะเอายังไงเรื่องลูกหรือว่า เอ่อจะเอายังไงจะปลดบล็อกไหมหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอืมจะปิดกั้นจะเปิดใจเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะรอประเด็นนั้นนะคะแต่อย่างที่บอกไงว่าเมื่อกี้ขยี้ให้ไพ่มันขึ้นว่าเขาเหมือนไม่ไม่ค่อยกล้าเพราะกลัวคุณ ดุกลัวคุณจับผิดกลัวคุณจุกจิกจู้จี้หรือมีประเด็นเรื่องการเงินการทองอะไรที่เขากังวลว่าเดี๋ยวจะต้องมา เอ่อมาดูแลมาเลี้ยงดูหรือมาอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยการคืนอะไรคืนเงินคืนหนี้คืนสินอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ใครสนใจจุดเทียนณเมตตานะคะก็อย่าลืมติดต่อหลังบ้านหลังไมค์นะคะยี่สิบสองสิงหาจะจุดแล้วเนาะนะคะวันนี้หมอออมลาไปก่อนนะบ๊ายบาย